ตอนนี้เรายืนอยู่ที่โครงการจักรพรรดิ HOME เฟส 4นะครับตั้งอยู่ที่ชุมชนหัวนนโกในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะครับก็อยู่ในตัวเมืองของกาฬสินธุ์เลยนะครับก็อยู่ฝั่งตรงข้ามประตูทางเข้าเรือนจำกาฬสินธุ์นะครับเข้ามาแค่ 500 เมตร ก็จะเจอโครงการของเราตั้งตระหง่าเลยครับมีป้ายบอกชัดเจนนะครับในส่วนแปลงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงมรกตก็จะเป็น type 3ห้องนอน 2 ห้องน้ำบนเนื้อที่ 60 ตารางวา แล้วตรงนี้จะเป็นที่จอดรถกว้างๆให้อีก 2 คันรถที่จอด แบบว่าถ้าจอดดีๆก็ 4 คันสบายๆเลยนะครับตรงนี้ยังเหลืออีกครับเหลืออีกประมาณ 3 เมตรนะครับช่องนี้ยังเหลืออีกคือเนื้อที่ 60 วานี้ทำไมมันใหญ่เหลือเกิน ดูตัวบ้านนะครับ ก็ใหญ่โตมโหฬารแล้ว ทีมงานช่างก็อยู่ในขั้นตอนของงานก่อนะครับ งานก่อ ถ้าประเมินดูด้วยสายตาตอนนี้ 50%แล้วนะครับในงานก่อ ก็ขอบคุณทีมงานช่างชุดนี้นะครับ ก็คือเขาทำความสะอาดไปด้วย ก็คือไม่ได้ติไม่ได้บอกกันเลยนะครับ คือทำแล้วสะอาดไปด้วยในตัวนี้ อันนี้คือก็ชอบแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณทีมงานช่างนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น type สองสามห้องนอนสองน้ำเหมือนกันครับ ก็จะเป็นแปลงโกเมนงานก่อก็ วันนี้หยุดก่อเพราะว่าช่างโครงหลังคาทำการมุงกระเบื้องหลังคาครับ อันตรายต่อช่างนะครับ เราก็ต้องให้ชุดก่อออกไปวางระบบท่อระบายน้ำในแปลงของบุษราคำนะครับ วันนี้เขามุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว การ step การมุงของเราก็เช่นเคยครับคือใส่ฉนวนกันความร้อนนะครับ ชนิดสองหน้านะครับป้องกันแล้วก็สะท้อนออกไปนะครับ คือเป็นชนิดสองหน้าเราให้สองหน้านะครับโครงการเราอันไหนดีอันไหนแพงจักรพรรดิ HOME จัดให้นะครับ ตัวนี้คือก็จะ พรุ่งนี้ก็จะทำการตัดใส่ครอบนะครับผมในส่วนของกระเบื้องหลังคา ถ้าไม่อันตรายพรุ่งนี้ถ้าดูไม่อันตรายเราก็จะแบ่งช่างเข้ามาก่อในส่วนของแปลงโกเมนด้วยนะครับ อันนี้คือยังว่างใครสนใจให้รีบติดต่อมาเลยบ้านสองหลังนี้สวยมากๆเลยนะครับเป็น type สามห้องนอนที่สวยมากๆเลยโอเคเดี๋ยวต่อไปจะพาไปชม type สองห้องนอนกันนะครับ สวัสดีครับ